สวัสดีครับทุกคนครับ เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสระผมกันบ่อยแค่ไหนนะครับ ทุกวันหรือเปล่าหรือว่า สอง วันครั้ง สาม วันครั้งนะครับ และอย่างไหนดีนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ คุณหมอมูลาดอาเลนนะครับ เป็นคุณหมอด้านโรคผิวหนังนะครับ ที่มหาลัยนอร์ทเวสเทิร์นนะครับ เขียนบทความเกี่ยวกับการสระผมนะครับ บอกว่า แชมพูที่เราสระกันเนี่ยนะครับ หน้าที่ของมันอย่างที่เราทราบนะครับ คือเป็นการล้างสารปนเปื้อนที่อยู่บนหนังศีรษะ แล้วก็เส้นผมของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นละออง อ่า pollution ต่างๆนะครับ แล้วก็รังแคคราบเหงื่อนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของ Product ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นมูส เจล บางคนคือใส่ในการแต่งผมอย่างเงี้ยนะครับ ออกไป นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ล้างออกไปด้วยคือความมันบนหนังศีรษะเรา ความมันเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ความมันเนี่ยคือมีทั้งดีและไม่ดีต้องปริมาณที่เหมาะสม หนังศีรษะเราเนี่ยมีต่อมเหงื่อต่อมไขมันนะครับ ถ้า เรามีต่อมไขมันที่น้อยเกินไปนะครับ หนังศีรษะก็จะแห้ง พอแห้งก็จะคันนะครับ หรือมีรังแคหลุดลอกนะก็คือผิวหนังแห้งกลายเป็นรังแค เพราะฉะนั้นความมันกลางๆน่าจะดี นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่มีผมมันนะครับ ก็สามารถที่จะสระทุกวันได้ เพราะว่า สระแล้วความมันก็ออกมาเคลือบผิวหนังเราไม่ให้มีการแพ้หรือมีการคัน ไม่มีรังแค แต่คนที่มีผิวแห้งนะครับ อันนี้ควรจะสระผม สอง วันครั้งนะครับ เพราะว่ายิ่งสระยิ่งแห้ง ยิ่งสระยิ่งคัน ยิ่งสระยิ่งมีรังแค นะครับ ถัดมานะครับ คนที่ใช้สเปรย์บ่อยๆ อันนี้ก็ควรต้องสระทุกวัน เพราะว่าเราไม่ควรจะทิ้งคราบสเปรย์ คราบเจลเนี่ยเอาไว้กับศีรษะข้ามวัน เพราะว่ามันมีโอกาสที่ทำให้ผิวหนังเราแพ้ได้ นะครับ ลักษณะผมนอกจากผมมันนะครับ ผมแห้งก็จะมีเรื่องของผมหยิกผมหยักโศกนะครับ ในบทความเนี่ยบอกเลยว่าโดยเฉพาะในคนผิวดำในสหรัฐอเมริกานะครับ มีผมที่หยิกหยักโศก อันนี้แตกง่ายนะครับ หักง่ายขาดง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ควรสระทุกวันนะครับ โดยเฉพาะคนผิวดำที่ผมหยิกเนี่ยแนะนำสระห่างถึงอาทิตย์ละครั้งนะ นี่คือหมอแนะนำนะครับคนที่ทานยาบางชนิดนะครับ ก็จะทำให้หนังศีรษะแห้งนะครับ เช่น ยาลดไขมันนะครับ ยาลดไขมันในเส้นเลือดเนี่ยก็ลดไขมันบนศีรษะด้วย ผิวหนังก็จะแห้ง หรือยาแก้แพ้นะครับ ยิ่งทานยาแก้แพ้ในศีรษะก็จะแห้งนะครับ หรือ หรือยาพวกยาขับปัสสาวะ เพราะฉะนั้นคนที่ทานยาเหล่านี้นะครับ พยายามอย่าสระผมบ่อย เพราะว่าหนังศีรษะเราขาดไขมันแล้วนะครับ ถ้าเราสระบ่อยผิวหนังจะแห้งเกินไป แล้วก็มีคำแนะนำจากคุณหมอนะครับว่าการสระผมเนี่ย สระด้วยน้ำอุ่นนะครับ จะดีกว่าสระด้วยน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าสระด้วยน้ำอุ่นเนี่ยก็สามารถที่จะล้างเอาคราบไคลหรือว่าความสกปรกออกได้มากกว่าน้ำเย็นนะครับ สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายอันนี้ก็ควรจะต้องสระผมทุกวันนะครับ เพราะว่าออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่มีแค่ไขมันบนศีรษะนะครับ จะมีเหงื่อออก เหงื่อเนี่ยมีเกลือมีความเค็มทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราไม่สระออกเนี่ยมันก็จะ ทิ้งคราบเค็มอยู่บนหนังศีรษะเราก็อาจจะมีโอกาสแพ้หรือคันหรือเป็นแหล่งเชื้อโรคได้นะครับ ก็ฝากวิธีการพิจารณาในการสระผมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ